การขับเคลื่อนการดำเนินงานขจัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัยตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง อำเภอดอยหล่อ จังหวัดเชียงใหม่ อำเภอดอยหล่อ มีครัวเรือนยากจนที่ตกเกณฑ์ TPMAP จำนวน 474 ครัวเรือน 528 ปัญหา แยกตามดัชนีชี้วัดความยากจนออกเป็น 5 มิติ ได้แก่ มิติด้านสุขภาพ มิติด้านความเป็นอยู่ มิติด้านการศึกษา มิติด้านรายได้ มิติด้านการเข้าถึงบริการภาครัฐ และมิติด้านอื่น ๆ ผลการดำเนินงานการขับเคลื่อนการแก้ไขปัญหาความยากจน อำเภอดอยหล่อ กิจกรรมด้านสุขภาพ การให้ความรู้ด้านโภชนาการแก่ครัวเรือน ดูแลให้ความรู้เรื่องรักษาโรค ส่งเสริมสนับสนุนการออกกำลังกาย ส่งเสริมการตรวจสุขภาพประจำปี เยี่ยมครัวเรือนและให้กำลังใจ มอบเครื่องอุปโภคและบริโภค กิจกรรมด้านความเป็นอยู่ ตรวจสอบสภาพปัญหาความเป็นอยู่และสภาพบ้าน ดำเนินการซ่อมสร้างบ้าน พัฒนาแหล่งน้ำเพื่อการอุปโภคและบริโภค การส่งเสริมการพัฒนาสิ่งแวดล้อมที่อยู่อาศัย กิจกรรมด้านการศึกษา ส่งเสริมเตรียมความพร้อมก่อนวัยเรียน โดยแนะนำเข้าศูนย์เด็กเล็ก ส่งเสริมการศึกษานอกโรงเรียน กิจกรรมด้านรายได้ ส่งเสริมการเข้าถึงแหล่งทุน ส่งเสริมกิจกรรมความมั่นคงด้านอาหาร มอบเมล็ดพันธุ์ผัก กิจกรรมด้านการเข้าถึงบริการภาครัฐ การติดตามให้การช่วยเหลือครัวเรือน มอบเครื่องอุปโภคและบริโภค กิจกรรมด้านอื่น ๆ การให้ความรู้และโทษของการดื่มสุรา บุหรี่ ส่งเสริมกิจกรรมเลิกเหล้า เลิกบุหรี่ ผลงานเด่นอำเภอดอยหล่อ โครงการซ่อมสร้างบ้าน สร้างรอยยิ้มให้ครัวเรือนยากจนคนดอยหล่อ ประจำปี 2565
สวัสดีค่ะ วัฒนาบุญธรรมช่วย นายอำเภอดอยหล่อ ศูนย์อำนวยการปฏิบัติการขจัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงอำเภอดอยหล่อ ขอนำเรียนเกี่ยวกับผลการดำเนินงานในเรื่องของการแก้ไขปัญหา ที่เป็นนโยบายของรัฐบาล ในการแก้ไขปัญหาของอำเภอดอยหล่อเราก็คือ TPMAP ของครัวเรือนยากจนของเราจะมีทั้งหมดอยู่ 474 ครัวเรือน แล้วก็เราจะนำข้อมูลมาใช้สำรวจเพิ่มเติมในระบบไทย QM ของกรมการปกครอง ซึ่งจากการสำรวจข้อมูลที่ผ่านมาของอำเภอดอยหล่อเราจะมีราษฎรที่ประสบปัญหาในเรื่องที่อยู่อาศัยไม่มีความมั่นคงอยู่ ซึ่งเราจะดำเนินการในช่วงของงบประมาณนี้ให้แล้วเสร็จประมาณ 10 หลังคาเรือน เป็นลักษณะของการซ่อม 5 หลังคาเรือน แล้วก็ สร้าง 5 หลังคาเรือนนะคะ ซึ่งเราได้รับความร่วมมือจากทุกภาคส่วนในพื้นที่ ไม่ว่าจะเป็นองค์กรภาคเอกชน หน่วยงานของรัฐ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น แล้วก็พี่น้องจิตอาสาทุกท่าน ซึ่งที่ผ่านมาทั้ง 10 หลังได้ประมาณการค่าใช้จ่ายแล้ว จะใช้งบประมาณในการซ่อมสร้างทั้งหมด 390,000 กว่าบาท ตอนนี้จำนวนงบประมาณของเรามีครบถ้วนแล้ว แล้วก็ที่ผ่านมาเราได้ดำเนินการขับเคลื่อนในเรื่องของการสร้างบ้านให้กับนางอารี ชัยชมชื่น ราษฎรของเราและส่งมอบไปแล้วเมื่อวันที่ 9 สิงหาคม 2565 ต้องขอขอบคุณทุกภาคส่วนในการขับเคลื่อนการทำงานแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนของอำเภอดอยหล่อนะคะ ขอบคุณค่ะ
สำหรับนางอารี ชัยชมชื่น อาศัยอยู่บ้านสันนกแก้ว หมู่ที่ 5 ตำบลสันติสุข อำเภอดอยหล่อ จังหวัดเชียงใหม่ ได้รับสร้างบ้านจากโครงการสร้างที่อยู่อาศัยเพื่อเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมายุ 90 พรรษา 12 สิงหา 2565 ใช้งบประมาณทั้งสิ้นจำนวน 61,915 บาท ความรู้สึกของแม่อารี ชัยชมชื่น
สวัสดีเจ้า แม่จื้ออารี ชัยชมชื่น ลานอยู่นี่มาได้ 3 ปี๋แล้ว แล้วเปิ้นมาแอ่ว เปิ้นมาหัน แม่อยู่ตวยใผ อยู่คนเดียว แล้วใผปลูกตรงเนี้ย แม่น่ะก็ปลูกไว้กิ๋น ขอบคุณอย่างยิ่ง อย่างสูงที่สุดเลย เกิดใจ๋มานี่ก็มาปะมาเดียวเนี่ย